เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะมีรายได้มาก แต่ก็มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายอยู่ดีเรื่องของการงานหากพบเจออุปสรรคก็ต้องสู้ต่อไป อย่าท้อแท้ เพราะอีกไม่นานแล้วอุปสรรคปัญหาก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะดูปกติ แต่ภายในใจกลับคิดอะไรอยู่ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้สละโสดสูง สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินราบรื่น เพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่อย่าเพิ่งทำอะไรเสี่ยงๆจะดีกว่า เรื่องของการงาน มีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมาก แต่ด้วยความสามารถของคุณทั้งหมดจึงจะสำเร็จได้ด้วยมือของคุณเอง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ส่วนคนโสด อยู่ๆความรักก็จะเข้ามาหาคุณเอง สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินพักก่อน จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่ มีเรื่องให้ใช้จ่ายมาก แต่ตอนนี้การเงินของคุณเริ่มดีขึ้นแล้ว เรื่องของการงานช่วงนี้ควรระวัง เพราะทำงานหนักแบบชนิดที่ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยก็ว่าได้ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์วางแผนทำงาน หรือทำอะไรบางอย่างร่วมกับคนรัก ส่วนคนโสด เริ่มอยากจะมีความรักแบบจริงจังเสียแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์รับทรัพย์เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงาน มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ควรหมั่นทำบุญไหว้พระเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบ แต่คุณยังดูเฉยๆ ไม่แสดงออกอะไรออกมาเลย สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามาก จากความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องใช้เวลาสักหน่อย จะหวังอะไรเร็วๆนั้นคงจะยาก เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อย แต่ไม่กระทบความสัมพันธ์อย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายแบบเรื่อยๆ ทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เรื่องของการงาน มีเกณฑ์เหนื่อยใจในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน ควรทำบุญบริจาคโลงศพเพื่อแก้เคล็ดบ้าง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาประสาลิ้นกับฟัน ส่วนคนโสด โลกกำลังจะเปลี่ยนสีจากสีเทาเป็นสีชมพู สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีรายได้มากแต่ก็มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายอยู่ดีเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณเด่นมากดีมากแต่งานจะเยอะแบบกองสุมบนโต๊ะเต็มไปหมดคุณก็ทำงานแทบไม่ทันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่แม้ว่าความรักจะไม่หวานชื่นเหมือนที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดช่วงนี้เรื่องของความรักยังหวังอะไรไม่ค่อยได้วันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ